ครับก็ตรงจุดนี้ครับจะเป็นจุดรับรถนะครับคือดินก็ลูกค้าเนี่ย สามารถที่จะขับรถเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ
เป็นจุดรับรถก็คือว่าเป็นจุดแรก
ใช่ครับ จุดแรก
ที่จะเข้าสู่ศูนย์
แจ้งซ่อมใช่ครับ
วันนี้เราก็เจอคันแรกเลย
ใช่ครับคันแรกเลยนะครับก็ทางลูกค้าก็จะแจ้งว่าลูกค้าต้องการซ่อมอะไรหรือจุดตรงไหนนะครับก็จะมีพนักงาน front man หรือ front girl นะครับในการที่จะรับข้อมูลลูกค้านะครับซึ่งของเราจะใช้แอปพลิเคชันในการเปิด job หรือการเปิดงานซ่อมซึ่งจะแตกต่างจากทางร้านทั่วไปที่อาจจะเปิด job ธรรมดานะครับตรงนี้คือเราต้องการเน้นความหรูหรานะครับเมื่อทำการเปิด job เรียบร้อยนะครับลูกค้านะครับก็จะ ดูรายละเอียดนะครับว่าครบตามจุดประสงค์ที่เขาต้องการหรือไม่นะครับเสร็จแล้ว จอมอนิเตอร์ตรงนี้ที่เราเปิดทางแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับก็จะไปโชว์อยู่ที่หน้าจอ นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงหน้าจอทีวีทีว่ามันเป็นแบบไหนนะครับซึ่งจะมีกำหนดระยะเวลาเริ่มเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ให้ลูกค้าทราบแล้วก็อยู่ช่องไหนนะครับเราก็จะเชิญลูกค้าไปนั่งบริเวณจุดที่เขาเรียก mini lounge นะครับไว้สำหรับให้ลูกค้ารอดูการซ่อมรถของตัวเองนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าสามารถที่จะเพิ่มเติมในการซ่อมได้ สามารถแจ้งช่างได้โดยตรง
หรือว่าจะตกแต่งก็ได้
นะครับ ใช่ครับจะตกแต่งก็ได้นะครับหรือมีจุดไหนสอบถามอะไรตรงนี้ก็ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะครับ
บริการเดียวกับมาตรฐานเดียวกับรถยนต์เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีมุมต่างหากให้กับเขา
ใช่ครับตรงนี้ก็จะมีแอร์เย็นสบายลูกค้าไม่ต้องร้อนนะครับเพราะพรีเมียมจริงๆนะครับ
เราไม่ร้อนกันพรีเมียมจริงๆแล้วไปดูมุมต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูมุมต่อไปนะครับ
จากจุดเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณเอก็ได้พามาจุดที่2
ครับ
เมื่อกี้ที่เห็นพนักงานเลื่อนแท็บเล็ตอยู่
อ่า ใช่ครับแท็บเล็ตใช่ครับ
จะต่อเนื่องมาที่นี่
ใช่ครับเมื่อพนักงานนะครับทำการเปิดงานซ่อมโดยใช้แท็บเล็ตหรือแอปพลิเคชันของเรานะครับ ข้อมูลก็จะถูกส่งมาที่จอมอนิเตอร์นะครับลูกค้าสามารถดูได้ว่ารถของตัวเอง
เข้าระบบหรือยัง
อยู่ช่องเข้าระบบหรือยังอยู่ช่องไหนเริ่มเมื่อไหร่และจะเสร็จเมื่อเวลาเท่าไหร่และสามารถดูสถานะของรถตัวเองได้ รู้
มีเวลาเริ่ม
ใช่ครับมีเวลาเริ่ม
แล้วก็มีเวลาแล้วเสร็จ
ถูกต้องครับผม
ตรวจเช็คได้
นะครับ ตรวจเช็คได้นะครับลูกค้าสามารถดูจอมอนิเตอร์ได้ถ้ายังไม่ถึงคิวของตัวเองที่จะซ่อมลูกค้าอาจจะไปทานกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟก็ได้นะครับ relax
หรือจะ
สบายๆนะครับผม
สบายๆเลยมีมุมสบายๆให้กับ
มีมุมสบาย
ผู้ใช้บริการได้นั่งรอ
ๆใช่ ใช่ครับผมครับผม
จุดต่อไปเราจะเป็นจุดไหนคะ
จุดต่อไปก็เดี๋ยวเราจะพาไปตรงดูจุดที่ลูกค้าสามารถมองดูรถของตัวเองในการซ่อมได้
ฮะ
นะครับ
มีจุดมองดูรถของตัวเองด้วย
ใช่ครับที่จะแตกต่างจากร้านทั่วไปนะครับร้านทั่วไปอาจจะไม่สามารถมองเห็นรถของตัวเองว่า รถเราณตอนนี้ช่างทำอะไรบ้างหรือ
ในจุดนี้หรูกว่ารถยนต์อีกค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
<laughs> ครับผม นะฮะ ได้ครับ
คุณเอ๋คะเราก็มาที่จุดต่อไป
ครับผม ครับจุดต่อไปของเรา
ฮาหรูฮาหรากว่ารถยนต์อีกนะคะผู้ใช้บริการขา
ครับ
จุดนี้เป็นจุดของ
จุดนี้เขาเรียกว่ามินิเล้าหรือห้องพักลูกค้าซึ่งจะแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับลูกค้าสามารถที่จะมองดูรถของตัวเองในการซ่อมได้นะครับอยู่
ค่ะ
เขาเรียกเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับมีค่อนข้างที่สะดวกสบายมี ปลั๊กสำหรับจะชาร์จมือถือก็ได้นะครับมีนิตยสารอ่านนะครับหรือสามารถนำกาแฟมาทานชิวๆดูการซ่อมรถของเรานะ
อันนี้ก็คือผู้ใช้บริการซึ่งเป็นท่านคุณผู้หญิงนะคะ
ครับผม ท่านผู้ใจดี
ดีใช่ไหมคะ
<laughs> นี่
นี่ไม่ขอตอบค่ะปิดปากอยู่เยี่ยมค่ะเยี่ยมโอเค
<laughs> นะครับ แล้วก็
ก็
ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ เพิ่มเติมในงานซ่อมสามารถแจ้งทางช่างได้เลยนะครับ
สมมติตอนที่เขาแจ้งในจุดของรับงาน
ครับผม ครับ
ก็คือ รถเป็นอย่างนี้อย่างนี้เสร็จ
ครับ
ในขณะเดียวกันที่เขากำลังนั่งรอเกิดตัดสินใจเรื่องของอยากจะตกแต่งอะไรมากขึ้น
ตกแต่ง ครับสามารถแจ้งทางช่างได้เลย
ก็ขึ้นไปเลือกอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็ลงมาแจ้ง
แล้วก็มาแจ้งหรืออีกอย่างหนึ่งช่างอาจจะตรวจเจอว่าอ๋อรถตรงนี้ผิดปกตินะครับควรจะเปลี่ยน ช่างก็สามารถมาแจ้งทางลูกค้าได้โดยตรงนะครับคือจะค่อนข้างที่สะดวกสบายนะไม่ต้องเดินไปไกลเอ๊ะลูกค้าไปไหนก็สามารถเปิดประตูมาลูกค้าเพิ่มเติมตรงนี้ได้ไหมหรือลูกค้าบอกว่าผมอยากจะตกแต่งตรงนี้หนูอยากจะตกแต่งอุปกรณ์ตรงนี้เก็บให้หนูหน่อยอะไรก็ จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
ชอบมุมตรงนี้มากเลยแล้วก็มีบริการ
ครับผม
Wi-Fi ฟรีให้กับ
Wi-Fi ฟรีลูกค้าทุกท่าน
คุณผู้ใช้บริการด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ไปดูมุมต่อไปเลยค่ะ คุณเอ๋คะ
ครับผม
ต่อไปนี้เป็นห้องอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องซ่อมหนักนะครับหรือรถประเภทที่ว่าต้องมีการถอดหรือรื้อ ชิ้นส่วนต่างๆที่ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นรถอุบัติเหตุ หรือรถที่ เครื่องที่อาจจะมีปัญหาหนักๆที่ต้องใช้ ความรุนแรง
ห้องปฐมพยาบาลหรือว่า Emergency Room ค่ะ
<laughs> นะครับห้องปฐมพยาบาลหรือห้อง ผ่าตัดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เพื่อที่จะไม่เป็นการรบกวนลูกค้าที่มาซ่อมรถทั่วไปนะเพราะว่ามันบางครั้งอาจจะต้องใช้เสียงเราก็จะมีห้องสำหรับที่ไว้สำหรับงานหนักๆโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นสัดส่วนค่อนข้างชัดเจนนะครับจะได้ไม่ไปรบกวนลูกค้าคนอื่นที่เข้ามารับบริการนะครับ
VIP มากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อ่ะมาห้องต่อไปกันเลยค่ะ
ได้ครับ
จุดต่อไปนี่เป็นจุดอะไรคะคุณเอ๋
ครับ จุดนี้จะเป็นจุดสำหรับ เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์นะครับที่ลูกค้าสามารถมาทำการสั่งอะไหล่ นะครับหรือมาทำการจ่ายชำระเงินต่างๆสามารถมาที่จุดนี้นะครับเห็นด้านหลังของเราจะเป็นห้อง store อะไหล่นะครับคือเราจะไว้สำหรับเก็บอะไหล่ประเภทเคลื่อนไหวเร็วนะครับหรือที่ต้องใช้บ่อยๆนะ
อธิบายนิดนึง
ครับอย่างเช่นพวกผ้าเบรกสายพานน้ำมันเครื่อง
ที่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆ
นะครับที่ต้องเปลี่ยนใช่ครับก็ตรงนี้เราจะมีจุดสำหรับรองรับลูกค้านะอะไหล่เพียงพอเนื่องจากเราจะเก็บข้อมูลต่างๆว่าอะไรที่ต้องใช้บ่อยงั้นมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับอะไหล่มีครบครันนะครับ
แม้แบบนี้นะคะผู้ใช้รถ Yamaha เนี่ยโอ้โหดีใจดีใจค่ะเพราะว่าทางศูนย์
ครับผม
Yamaha Premium ศรีนครินทร์นั้นเตรียมให้กับผู้ใช้รถได้อย่าง
ครับ
100%
100% นะครับ
เราไปดูจุดต่อไปกันค่ะ
ครับผม
คุณเอ๋คะจุดสุดท้ายนี่เห็นบอกโอ้โหใหญ่โตหรูหรา
ครับผม ครับ
โอ้โหเกือบทุกรุ่นเลย
เกือบทุกรุ่นครับเขาเรียกว่าโซนละลายซับนะครับ นะครับ
เดี๋ยวเขามีแต่ซอยละลายซับ
ครับผม ซอยละทรัพย์อันนี้เป็นโซนละลายซับใช่ครับ
สีลม ศรีนครินทร์มีโซนละลายซับ
มีโซนละลายซับใช่ครับก็คือลูกค้าที่อยู่ระหว่างรอในการจะทำการซ่อมหรืออยากจะมาช้อปปิ้งลูกค้าจะสามารถเดินขึ้นมาที่ชั้น2นะครับซึ่งเราจะมีเสื้อผ้านะครับอะไรตกแต่งนะหรือสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับ Yamaha นะครับลูกค้าสามารถที่จะ เข้ามาซื้อหรือสอบถามจากพนักงานซึ่งเราจะมีพนักงานประจำอยู่ที่ชั้น2นะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้ว่าอะไรตัวนี้ใส่กับรุ่นไหนได้บ้างหรือบางครั้งอะไรตัวนี้อาจจะไปใส่รุ่นนี้ได้ไหมนะฮะสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ
แล้วแต่ผู้ใช้รถจะ adapt เอา
ใช่ครับแล้วแต่ผู้ใช้จะไปตกแต่งยังไงเพราะเรามีให้ครบ
และเดี๋ยวก็จะมีช่างมาให้ปรึกษาด้วย
ครัน ใช่ครับจะมีช่างมาให้ปรึกษานะครับ
ว่ารุ่นนี้ทำอย่างที่คุณคิดทำได้หรือไม่
ใช่ครับผมนะครับก็จะมี
อะไรอย่างนี้
พนักงานคอยให้คำปรึกษาตลอดนะครับ
ขอสอบถามอีกนิดนึง
ครับ
เห็นบอกที่เนี่ยนอกจากเอารถเข้ามาบริการแล้วเนี่ย
ครับ
มีบริการอะไรที่พิเศษโอ้โหประทับใจของผู้ใช้รถเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่มาที่นี่เรามีบริการพิเศษนะครับก็คือทุกคันเราจะล้างรถหลังการซ่อม นะครับแต่ปัจจุบันอาจจะมีเรื่องของโควิดไวรัสนะครับดังนั้นเราอาจจะล้างก่อนซ่อมนิดหนึ่งนะครับ
เรามีการป้องกันกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับผมนะครับแล้วก็มั่นใจได้ว่ามาที่นี่นะครับเรามีการเช็คเรื่องของอุณหภูมินะครับของลูกค้าที่เข้ามาปลอดภัยแน่นอน
มีแอลกอฮอล์ทุกจุด
ใช่ครับมีแอลกอฮอล์ทุกจุดในการที่จะทำความสะอาดนะครับแล้วก็ขอฝากเรื่องของ ลูกค้าที่เข้ามานะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรถของเขาสามารถเข้ามาซ่อมที่ศูนย์พรีเมียมได้หรือเปล่านะครับ ก็ขอยืนยันอีกครั้งคือเรารับตั้งแต่ SR 400 ลงมาแล้วกันนะครับ SR 400 ลงมาเนื่องจากว่าสูงสุดที่เรารับก็คือ SR 400 นะครับนอกนั้นก็เป็น
ค่ะ
X-Max หรือ Automatic อะไรต่างๆโดยเฉพาะ X-Max เนี่ย ลูกค้าเยอะมากนะครับนึกว่าเป็นสมาชิกขับมารวมตัวกันที่นี่นะครับ
แต่จริงๆแล้วคือผู้ใช้บริการ
ดังนั้นก็ ใช่ครับนั่นคือผู้ใช้บริการนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมในเรื่องของ โทร มา
โทรล่วงหน้ากันก่อนเรานัดล่วงหน้ากันก่อนเพื่อความชัวร์
ล่วงหน้าก่อนดีกว่า ใช่ครับ เพื่อความชัวร์
แล้วเราก็จะได้มาใช้บริการแล้วก็นั่งกันแบบ
ใช่ใช่ครับผม
สบายๆ จิบกาแฟกันไฮโซไฮโซ
ใช่ครับครับผม
นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ใช้รถจักรยานยนต์
ครับ
Yamaha จงภูมิใจไว้เลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ 400 ซีซีลงมาจงภูมิใจไว้ได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
เรามีศูนย์ Yamaha Premium Service อยู่ที่ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ครับผม
เราบอกได้เลยว่าเข้ามาเนี่ยคุณเป็นอัคระ
ครับผม
มหาลูกค้า
<laughs>
มหาผู้ใช้บริการอย่างยิ่งนะคะบริการเช็คเช่น รถยนต์
ครับผม
เหมือนตกใจอะคือแบบตอนแรกจุดแรกที่บอกก็คือแบบมันเป็นบริการแบบรถยนต์
ครับ
เมื่อเข้าไปสู่จุดที่2จุดที่3ยิ่งกว่ารถยนต์
ใช่ครับ
บอกได้เลยว่าเป็นบริการที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ Yamaha เรามาใช้บริการกันนะคะขอบคุณนะคะคุณเอ
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่ดินนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ